สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับที่วัดหนองบัวบานครับ ตอนนี้ผมก็พามาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับที่อยู่ภายในวัดครับ ครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องครับ ช่องกล้าใหม่ชาแนลครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
นี่เด้เขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง เดี๋ยวมีเลขหาที่เพิ่นบอกว่าเห็นเลขหาแต่ว่าจักเพิ่นเห็นเป็นตัวใดจังไดนี่ล่ะวะ แต่ว่าเพิ่นว่าเห็นสามตัวที่มันบ่ แต่เฮาก็เห็นแต่เลขหานี่ล่ะเลขหา
อ๋อ นี่ครับเลขหา
เลขหาแท้อันนี้ โอ้พุ่นนี่88อยู่พุ่น88เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทั้ง8บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยว่า8หานี่ได้แล้ว <laughs>
ครับครับครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่งบัดนี้
อันนี้หาครับผม ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง8ครับ มอง8อยู่ฝั่งนู้น
ก่อนสิไปเบิ่งแปดเบิ่งอันนี้ก่อนนี่มันแม่นเลขหยังนี่พ่อแม่พี่น้อง
อยู่ทางหน้านี่ก็มีนะครับ ทางหน้าก็มีครับ
บ่เลขมันบ่มี4ตัวดอกมันมี3ตัว
โอ้หาเที่ยวมันให้6ตัว
บ่นี่เด้อันนี้เลขหยังพ่อแม่พี่น้อง7บ่นี่7เฮ้ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยังครับ โอ้เฮาแต่คันแม่นตีได้เป็นเลขใดเนาะนี่ เป็นเลข7บ่หรือเลขอิหยัง
บ่ 7กับ1นะครับ
บ่7กับ 1เนาะเป็นไปได้2อย่างเท่านั้นแม่นบ่
นี่ครับ 7กับ1ครับ
โอ้อ่ะทางนี้บัดย่างมาที่เลข8อย่างงามเลยว่ามันวาดเอาดีเด่น โอ้มันไปติดประต่อบังเอิญไปติดประต่อกันแนวใดนี่ค่อยเป็นจังซี่อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นเลข8เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
อันนี้
แต่ว่าย้ายกันอยู่เด้
8งามครับ
ย้ายกันอยู่คนละตำแหน่งอยู่คนละมุม
อยู่หุ่นเอียงทัน
ครับบัดนี้ ผมจะให้เบิ่งในระยะไกลๆนี่เลข8อยู่นี่เนาะ ครับผม เมื่อเพิ่นเห็นมื้อเพิ่นมาทำพิธีนั่นล่ะวะ มื้อวานนี่บ่เพิ่นทำพิธี มื้อพระป่ามาน่ะ
ว่าเมื่อวานนะ
ได้มื้อ
เมื่อวานตอนฝนตกนะ
ทั้งพุ่นก็ที่เป็นเลข7เลข1จังซั่นเนาะ มึงนำกัน ดูด้วยกันไปจะเลข5น่ะเป็นจังซั่นลักษณะเลข5
หากับ2กับตัวเดียวกันนะครับเพิ่นว่า
5กับ2ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะมันงอไปคนละทาง เนาะ เอาได้การแล้วได้เลขให้ FC เฮาแล้ว
อันนี้แม่นเลขบ่นี่
อันนี้ว่าแม่นเลขดอกหั่นจังซั่นเป็นขี้เทียนซื่อๆ เป็นน้ำตาเทียนธรรมดา ว่าแม่นเลขเลย เอา นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ จังที่เห็นนี่แหละครับเป็นความจริงคือเพิ่นว่าน่ะว่าเพิ่นเห็นอยู่ในอ่างเป็นตัวใดนะครับ มี8มี7มี5นะครับหรือ815จังซี่ก็ได้ครับแล้วแต่ผู้ใดสิตีเป็นจังไดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับแล้วก็เอา ไปวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถืออกถือใจมัน เป็นที่ยังเลขเจ้าของมักอยู่ในอกในใจนะครับ ก็ลองหยิบลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งจักใบสองใบนะครับถ้าเทียมีโชคมีลาภได้มีโอกาส ได้มีโชคมีลาภนำทางวัดเพิ่นเนาะ ถ้าคุณเป็นจอมปลวกนะครับ จอมปลวกว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าก็ เพิ่นเอาผ้าเจ็ดสีไปผูกไว้เพิ่นอาจสิเคยมีโชคมีลาภอยู่ทางนี้นะ พี่น้อง เด้อปู่เด้อขออนุญาตถ่ายทำนะเด้อปู่เอ้ย ขออนุญาตถ่ายทำขออนุญาตมาชมบารมี ผมที่ทุกท่านทุกท่านได้มี โอกาสได้ชมบารมี
ครับคันมักคันชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกล้าใหม่ชาแนลครับ คันมักก็ ฝากเอาไป คันเขากับเด็ก FC ตัวใดก็ ให้เอาไปนำซื้อได้ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับกันเลขเข้ากันก็ นำไปซื้อ หวยซื้อลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลได้ครับ
โอกาสที่มากสัมผัสผู้ขาเนาะ สัมผัสด้วยจอโทรศัพท์
ก็จะเป็น มี5 7 8หรือเป็น518ครับ
แต่ว่าขออนุญาตบ่เว้าเนาะมันบ่
ครับนี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
ที่ว่าเพิ่นก็เลยเอาผ้าแดงนะครับผ้าเช็ดสีนะครับมาผูกไว้ ผมคิดว่านะ ว่าเด็กเคยได้ยินข่าวอยู่ว่า มีโชคมีลาภ
ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูจอมปลวกครับ ครับนี่ก็เป็นจอมปลวกครับ ที่อยู่ภายในวัด อยู่ข้างบนก็เหมือนคล้ายๆเศียรพญานาคครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบตัวไหนก็ ลองส่องดูได้ครับดูชมดูครับ ครับถ้า FC เห็นตัวไหนก็ เม้นมาถามเม้นมาบอกได้นะครับ อยู่ในจอมปลวกครับ คนที่เคยถูกหวยที่จอมปลวกนี้ก็นำผ้าเจ็ดสีครับมาผูกมาถวายท่าน ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง Kla Mai ชาแนลครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kla Mai ชาแนลครับเพื่อจะทำคลิปใหม่ๆให้ ท่าน FC ได้ รับชมกันไป เรื่อยๆครับผมครับขอบคุณครับ